รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Five, four, three, two, one.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
พวกเรา
ดูเอ
Duelist Gang
สวัสดีครับ พวกเรามาทำการทดลองวิทยาศาสตร์ ซึ่งผู้ที่ทำการทดลองวิทยาศาสตร์ มีสมาชิกดังนี้นะครับ หนึ่ง นางสาว เนตรภา ฟ่องอาสา สอง นางสาวพรนิภาเหียบคาย สาม นางสาวอาริยาสัวลำ สี่ นางสาวปนัดดาปุยติ และกับผม นายพงษ์พนิษฐ์ปนาตัง ซึ่งการทดลองของเรามีสี่การทดลองนะครับ มีหนึ่งคานยกเหรียญ สอง คานยกอิฐบล็อก สาม ดินสอทรงพลัง สี่ ทดสอบการตก และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ขอเชิญท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังได้แล้วครับสวัสดีครับ ต่อไปเป็นการทำการทดลองเรื่องดินสอทรงพลังนะครับ ขอเชิญรับชมได้แล้วครับ
สิ่งที่ต้องใช้หนังสือเล่มใหญ่หนักสี่เล่ม ดินสอสองแท่ง วิธีการทดลอง วางหนังสือทั้งหมดซ้อนกันเป็นกองเดียวกัน สอดนิ้วก้อยเข้าไปใต้หนังสือเล่มล่างสุดของกอง
ยากตัว
แล้วลองยกหนังสือดูว่าทำได้หรือไม่
ไม่ได้ครับ
สอดปลายแท่งดินสอเข้าไปใต้กองหนังสือเล่มล่างสุดของกอง วางดินสอแท่งที่สองสอดขวางเข้าไปใต้ดินสอแท่งแรก ให้ใกล้กับขอบหนังสือ กดปลายแท่งดินสอที่ว่างอยู่เพื่อลองยกหนังสือดูอีกครั้ง สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้น เป็นการยากที่จะยกกองหนังสือด้วยนิ้วเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าใช้ดินสอสองแท่งช่วยการยกจะทำได้ไม่ยากเลย ดินสอทำหน้าที่เป็นคานงัด ซึ่งเป็นหนึ่งในเครื่องกลอย่างง่ายที่ใช้ประโยชน์จากแรงที่เราออกได้เพิ่มขึ้นหลายเท่า คราวนี้เรื่องขยับเรื่องยกก็หนัก ของหนักก็กลายเป็นเรื่องง่ายไป
สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้เป็นการนำเสนอเรื่องการทดสอบการตก ขอรับชมได้แล้วค่ะ
สิ่งที่ต้องใช้ หนังสือหนาหนักหนึ่งเล่ม แผ่นกระดาษหนึ่งแผ่น วิธีการทดลอง ชูหนังสือไว้ข้างขวา ส่วนกระดาษถือไว้ข้างซ้าย ชูไว้ในระดับนะ โอ้ยเอานี่มันจะติดต่อยังไง ชูไว้ในระดับพอเหมาะ ปล่อยหนังสือและแผ่นกระดาษให้ตกจากมือทั้งสองข้างพร้อมกัน สังเกตว่าอะไรจะตกถึงพื้นก่อน สิ่งที่กำลังเกิดขึ้น สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้เป็นการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องคานยกเหรียญ ขอเชิญรับชมได้แล้วค่ะ
สิ่งที่ต้องใช้ ไม้บรรทัดขนาด สิบสอง นิ้ว ดินสอแบบแท่งเหลี่ยม เหรียญบาท สามสิบห้า เหรียญ วิธีทดลอง สร้างคานโดยสอดดินสอแบบแท่งเหลี่ยมรองไว้ใต้ไม้บรรทัดณตำแหน่ง สี่ นิ้ว วางเหรียญสิบ เหรียญไว้ระหว่างปลายไม้บรรทัด ตำแหน่ง หนึ่ง นิ้ว เติมเหรียญวางไว้บนปลายไม้บรรทัดอีกข้างหนึ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกว่าเหรียญสิบเหรียญที่วางไว้ก่อนจะยกลอยขึ้นจากพื้นโต๊ะ จะสังเกตเห็นได้ว่า เราวางเหรียญเดียวก็สามารถยกเหรียญทั้งสิบเหรียญขึ้นได้ แล้วทำการทดลองอีกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ หยิบเหรียญทั้งหมดออกจากไม้บรรทัด ย้ายตำแหน่งดินสอมารองรับไว้ณตำแหน่งแปดนิ้ว วางเหรียญสิบเหรียญไว้ระหว่างปลายไม้บรรทัดตำแหน่งหนึ่งนิ้วอีกครั้ง แล้วก็ทำการทดลองเช่นเดิมนะครับเพิ่มเหรียญวางไว้บนปลายไม้บรรทัดอีกข้างหนึ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนกว่าเหรียญสิบเหรียญจะยกลอยขึ้นจากพื้นโต๊ะนะครับ หนึ่งเหรียญแล้วสองเหรียญแล้ว สามเหรียญ หกเหรียญ เจ็ดเหรียญ แปดเหรียญ เก้าเหรียญ สิบเอ็ดเหรียญ สองเหรียญ สิบสามเหรียญ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จะสังเกตได้ว่า เราต้อง นำเหรียญทั้ง ยี่สิบห้าเหรียญ วางไว้บนปลายไม้บรรทัดอีกข้างหนึ่ง จึงจะสามารถนำเหรียญสิบเหรียญที่วางไว้ณตำแหน่งหนึ่งนิ้ว เกิดขึ้นได้ยกขึ้นจากพื้นได้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับต้องใช้เหรียญเพิ่มมากขึ้นในการยกเหรียญสิบเหรียญขึ้นเมื่อตำแหน่งหนุนของดินสอขยับมาที่ตำแหน่งแปดนิ้วทั้งไม้บรรทัดและแท่งดินสอทำงานร่วมกันเป็นเครื่องกลที่เรียกว่าคานดินสอหนุนในตำแหน่งที่เราเรียกว่า จุดหมุนของคานคานแบบนี้ทำให้การยกหรือขยับเคลื่อนสิ่งของที่มีน้ำหนักทำได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะเมื่อจุดหมุนถูกขยับเข้าไปใกล้กับ วัตถุเป้าหมายของการยกของเรา ครับ
ขอจบการ
สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้เป็นการทดลองเรื่องคานยกอิฐบล็อก เชิญรับชมได้แล้วค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ก็คือเสียมและอิฐบล็อก วิธีการทดลองนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเอาเสียมสอดไปใต้อิฐบล็อกค่ะ แล้วเรามาทดลองทดลองงัดขึ้นดูนะคะ ว่าขึ้นหรือไม่
ไม่ขึ้นค่ะ
ไม่ขึ้นค่ะ วิธีที่สองนะคะ คือเอาอิฐบล็อกสอดไปใต้เสียมค่ะ
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ลองงัดดูนะคะ เห็นไหมคะอิฐบล็อกหลุดออกจากก้อนดินได้โดยง่ายเลยค่ะ
คนงูเขางานปกติ
揺れた現実感なくしたままで。
瓦礫のように積み重なるこの感傷はどこへ行く。ついえた希望抱え赤い雨を払いました。夢中に崩れた感情の果てに何を見る何があるまだ知らない儚い全ての実り。